เดี๋ยวผมจะสร้าง ให้สูงเนินได้รายได้เดือนละสองร้อย สองร้อยล้านบาท กับท่านนายกนครกับสมาชิกทั้งหมดเราจะทำให้ท่านดูโดยที่ไม่ต้องใช้เงินอะไรเลย ก็เลยได้มีโอกาสไปคุยกับนายกถิ่น แล้วก็ได้มีโอกาสไปคุยกับทางผู้บริหารนวนคร บอกท่านครับ ทำไมเด็กสูงเนินเนี่ยท่านไม่รับเข้าทำงาน เขาบอกเขาบอกสูงเนินนี่เป็นช้อยแรกเลยนะ นวนครเขาบอกถ้าเด็กสูงเนินมาเขารับก่อนเลย จะรับหมดทุกคนเลยถ้าเป็นเด็กสูงเนิน ผลปรากฏยังไงครับไปกันเป็นพันคน สมัครไม่ได้เลย เรียนไม่ตรงสาขาสักคนเลย เอาจริงๆครับเรียนไม่ตรงสาขาตอนนี้เราจะทำยังไงฮะเด็กจบมาแล้วปีสองปีไม่ตรงสาขาจะปล่อยเด็กไปงั้นเหรอเราบอกไม่ได้เลย ผมขอทำ เอ็ม โอ ยู กับท่านได้ไหม เอ็ม โอ ยู คือข้อตกลง ข้อตกลงระหว่างเนี่ยฮะ ท่านนายก นครกับทีมงานคือจะเป็นผู้บริหารเนี่ยเซ็นไว้เลย แล้วนวนครมาเซ็นกับโรงงานมาเซ็นกับผมเลย แล้วก็โรงเรียนด้วยผมจะไปคุยกับอาชีวศึกษาถ้าเด็กจบจากอาชีวศึกษาทั้งหมดเนี่ยท่านรับเข้าทำงานเลยได้ไหมเขาบอกได้เลยครับไม่ต้องจบก็ได้ฝึกงานก็ให้เงินเดือนแล้วแต่เราเรียนไม่ตรง ตอนนี้เขาจะมาแผลให้เราดูเลยอ่ะ เด็กทุกคนอยากเรียนอะไรบอกมาแต่ต้องเรียนให้ตรงกับผมนะผมรับเข้าทำงานเลยเป็นอย่างนี้จริงๆนะที่ผมไปคุยกับนายกนครเขาพร้อมรับเราแล้ว ตอนนี้ข้อที่หนึ่งเราจะมาช่วยกันอสมทุกคนจะต้องไปกับเรา เดินไปกับผมเดินไปกับท่านนายกนครเดินไปดูลูกๆหลานๆเราทุกคนบอกลูกเตรียมได้ไหม ตอนนี้มาเรียนตรีโอเคแล้วคนไหนเรียนเก่งเรียนหมอเรียนอะไรเรียนไปเลยแต่คนไหนอยากเรียนทางช่างฝ่ายผลิตฝ่ายอะไรเนี่ยบอกเรา พอจบอาชีวศึกษาปุ๊บหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับหมื่นเจ็ดจริงๆถ้าขยันหน่อยได้สองหมื่น แล้วเด็กมันเป็นโอกาสของเราอะทำไมเราต่างจังหวัดเข้ามานี่กันเต็มไปหมดเลยทำไมเด็กสูงเนินไม่ทำ ใช่ไหมครับถ้าเด็กสูงเนินเราได้ทำงานหมดเลยนะ เราก็อะไรครับบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อครอบครัวก็อบอุ่นใช่ไหมครับอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำให้จะทำให้พี่น้องชาวสูงเนินเราบอกแล้วเดี๋ยวทำ เอ็ม โอ ยู เลยจบมาทำงานทุกคนเลยแล้วก็คุยกับนายกรัฐมนตรีบอกท่านนายกครับแล้วเด็กที่จบจบไปแล้วล่ะ จบไปแล้วสองปีสามปีไม่ตรงสาขาทำยังไง ใช่ไหมครับก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวคุยกับกรมอาชีวศึกษาผมพร้อมไปคุยกับกรมอาชีวศึกษาตอนนี้ไปคุยกับโรงเรียนแล้วก็บอกท่านครับไปสั่งมาเลยท่านกรมอาชีวศึกษาบอกผมนะเด็กเขาจะจบอยู่แล้วเขาจบไปแล้วสามปีสี่ปี ไปเรียนต่ออีกสามเดือนครับเพื่อที่จะปรับให้เขาตรงสาขาซะ โรงงานก็บอกแกบอกโอ้ถ้าอย่างนั้นเอาเลยผมรับอีกเขาก็บอกรับคนสูงเนินก่อนเลย เราจะเอาเด็กทั้งหมดเนี่ยท่านเดินไปนะครับเดินไปบอกเด็กเลยบอกหนูหนูไปเรียนใหม่ได้ไหม เดี๋ยวไปเรียนอีกสามเดือนเท่านั้นเพราะมันเป็นวิชาอยู่แล้วเด็กจบพื้นฐานเหมือนกันหมดครับแต่จะเพิ่มเติมวิชาที่เขาต้องเพิ่มเท่านั้นเองคราวนี้โรงงานก็พร้อมนี่โรงงานก็พร้อมบอกทำ เอ็ม โอ ยู กับเราแล้วนี่พร้อมกับท่านนายกแล้วกับผมแล้วไปกันเขาบอกว่าถ้าเด็กจบมากี่คนเขารับหมดเลยมันเป็นโอกาสมันเป็นโอกาสของสูงเนินจริงๆนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นเรามีโอกาสปุ๊บเราก็คุยกับเด็กเลยบอกหนูกลับไปเรียนใหม่ได้หมดเลยไหม เราก็เดินไปในเขตสูงเนินทั้งหมดเลยคนไหนที่จบไปแล้วไม่มีงานทำใช่ไหมลูก รู้สึกวันนั้นผมผมไปงานกำลังใจอ่ะ มี เด็กวิ่งมากับพ่อเขาบอกสจครับผมจบแล้วผมไม่มีงานทำไม่ตรงสาขาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวช่วยกันเราจะเอาเด็กอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยไปทำงานได้หมดเลย แล้วอีกกลุ่มหนึ่งครับสามกลุ่มเนี่ยที่สำคัญมาก บางคนเด็กอ่ะ โดนไล่ออกเห็นไหมฮะบางคนเนี่ยเหลืออีกสองเดือนเหลืออีกสามเดือนจะเรียนจบอยู่แล้วโดนไล่ออกอ่ะ หลังไม่ได้เป็นภาระคือคือเรามองว่าเฮ้ยเด็กคนนี้คนอื่นดูเขาว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ไม่ดีเหรอแต่จริงๆเขาเป็นเด็กครับ เราต้องเอาเด็กคนนี้กลับมาให้หมดเลยผมก็คุยกันไว้นะบอกว่าเราจะเอาเด็กคนนี้ไปวันอีกสามเดือนลูกไปเรียนต่อเลยไอ้ที่เหตุการณ์ทั้งหมดเราจะนิรโทษกรรมเราจะไม่มองกันเลยเอาเด็กที่โดนไล่ออกทั้งหมดเลยกลับเข้าไปเรียนใหม่ให้หมดเลย กี่พันคนก็ตามเราเอาไว้หมดเลย โรงงานก็บอกยังไงหรือเปล่าครับเอามาเลย ท่านนายกนครเอามาเลยผมผมผมฟังแล้วผมขนลุกเลยบอกเฮ้ยอย่างนี้เด็กเราเราเตรียมไว้ ปีละสามพันคนพอครับ ปีละสามพันคนเอาให้เขาทำงานให้กับที่เขาอยากทำนะบางครั้งอาจจะขัดใจเขาหน่อยแต่เขามีงานทำ ปีนี้สามพันปีนี้สามพันสามปีเท่านั้นเองครับหมื่นกว่าคน ถ้าเราทำได้หมื่นคนนะครับ เชื่อไหมฮะ สองร้อยล้านต่อเดือนสองร้อยล้านต่อเดือนจริงๆนะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้ฮะ เราทำแค่นี้ปุ๊บเราได้เดือนละสองล้านต่อเดือนเข้ามาในอำเภอสูงเนินเราเข้ามาที่ไหนครับเข้ามาที่ลูกหลานเราเข้ามาที่พวกเราทั้งหมดเลย ปีหนึ่งเกือบสามพันล้านจะมีอำเภอไหนทำได้อย่างเราไม่มีเลย ไม่มีโอกาสที่อำเภออื่นจะทำได้อย่างเรา ถ้าเราสามัคคีกันนะครับอำเภอสูงเนินเราจะเป็นอำเภอผมว่าไม่เกินห้าปี เราจะเป็นมหานครสูงเนิน ห้าปีเราจะมีเงินเป็นหมื่นล้าน ท่านคิดดูนะครับ เด็กทุกคน